ครับผมก็กราบสวัสดีกันอีกครั้งแล้วนะครับผม ก็มาพบกับ <laughs> ผมอีกแล้วนะครับ หลังจากห่างหายไปสักพักหนึ่ง ก็วันนี้ก็จะมารีวิว หนังสือการ์ตูนล่าสุดที่สั่งมานะครับผม ก็จะเป็นอะไรก็ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ หนังสือเล่มนี้เป็น สั่งแบบ มันจะมีคนช่วยรับหิ้วนะครับ จะเป็นหนังสือภาษาญี่ปุ่น ของเรื่อง นี้นี่เอง เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดพร้อมกัน เห็นกันหรือเปล่าครับผม เดี๋ยวเรามาเปิด ออกจากนี้เลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมก็ แกะออกมาแล้วครับผมก็จะเป็นหนังสือ Attack on Titan นะครับ เล่มที่ 34 เล่มจบนั่นเองนะครับ ก็เป็นหนังสือภาษาญี่ปุ่นนะครับ มาจากร้านคิโนะคุริยะนะครับ ราคาก็ตามนี้แล้วนะครับ ผมก็รับหิ้วมา รับมันจะมีในกลุ่มเฟซนะครับ ที่จะมีคนรับหิ้วจากร้านมานะครับ ก็สั่งมาก็ นานพอสมควรครับกว่าจะได้ของ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ หนังสือ Attack on Titan นะครับ เล่ม 34 แล้วก็เหมือนจะเป็น Special Book เล่มเล็กอีกสักเล่มหนึ่งหรือเปล่าเดี๋ยว ลองแกะกันดูนะครับ นี่ก็คือหน้าปก เป็นรูป เอเลน มิคาสะ อามิน <laughs> ตอนเด็กนี้นะ ก็ไปเล่นจบเล่มจบ <laughs> จบไปอีกเรื่องนะครับผม แต่ภาษาไทยก็รออีกสักพักนะครับ ก็คงใกล้จะมาแล้ว เห็นทางสำนักพิมพ์วิบูลย์กิจก็ มีการโพสต์โปรโมท เป็น เล่ม box set อะไรหรือเปล่า แล้วใส่ไว้เก็บ สำหรับ ผ่าพิภพไททันผมก็มีอยู่นะครับ มีเล่ม 1 17 แล้วก็ 27 ถึง 33 แล้วก็มี รุ่งอรุณของรีวายอีก 2 เล่ม โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ เล่มใหม่ของเราก่อนนะครับ ผมก็การแพ็คโดยรอบก็ถือว่าเรียบร้อยดีนะครับ ตามมาตรฐานของ ประเทศญี่ปุ่นเขานะครับ เดี๋ยวเรามาแกะซีลออกกันดูนะครับ โอเคครับผมก็จะเป็นหนังสือ 2 เล่มนะครับ ก็หนังสือเล่มหลัก 1 เล่มนะครับ เอ้ยเหมือนจะมีอะไรข้างใน คืออะไรเอ่ย มันจะเป็นโบรชัวร์อะไรสักอย่างนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องนี้ครับ ชิปเปล่า ก็คงจะเป็นโฆษณาอะไรต่างๆของประเทศเขานะครับ มีเสื้อมี เกมหรือเปล่าเกมใช่แล้วเกม ก็คงไม่สำคัญอะไรนะครับอ่านก็ไม่ออกเหมือนกันครับ <laughs> ก็มาเป็นที่ระลึกแล้วกันนะครับ เรามาดูตัวเล่มกันก่อนนะครับ ถามว่าอ่านออกไหม บอกเลยว่า <laughs> ไม่อยู่แล้วนะครับ เหมือนจะมีโอบิ คุมอีกทีนะครับข้างนอกนี้ ก็เอามาเป็นที่ระลึกแล้วกันนะครับ ซื้อมาไว้เป็นที่ระลึกของการ์ตูนที่เราชื่นชอบสักเรื่องนะครับเป็นฉบับของต้นฉบับภาษาญี่ปุ่นนะครับ นี่ก็จะเป็น หน้าปก โอ้ไม่ได้แค่มี หัวหอก3คนนะมีทุกๆคนเลยนะครับจัดปกข้างหลัง มีแจนเฮ้ยไม่ใช่แจนนี่ใครเนี่ย อุ้ยใครเนี่ย ไลเนอร์เหรอมีไลเนอร์ โอ้มีทุกคนนะครับ ไลเนอร์เบอร์โท ซาชาโคนี่ครับทุกคนอันนี้ก็มา ก็ถือว่าครบ ความหนาของหนังสือก็ ถือว่าหนาพอสมควรนะครับสำหรับเล่มสุดท้าย เราเพิ่งเคยจับหนังสือ ต้นฉบับของญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกครับ เดี๋ยวเราก็ลองมาดูข้างในกันแล้วกัน ดูจากสีอะไรดูคมชัดมากเลยนะครับ ก็ <laughs> ยังไม่ทันเตือนเลยก็ สำหรับ คนที่เข้ามา <laughs> ดูคลิปนี้ครับอาจจะไม่ทันหรือเปล่า อาจจะมีการสปอยตอนจบของ ผ่าพิภพไททันนะครับ ก็เดี๋ยวจะ เตือนไว้ตรงหน้าปกคลิปอีกทีนะครับ ก็ เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูกันแล้วกันนะครับ ถือว่าภาพคมชัดมากนะครับ ดูสว่าง กว่าที่คุ้นเคยกันใน <laughs> ของวิบูลย์กิจที่เราดูกันนะครับ อันนี้จะดูสว่างกว่ามากครับเดี๋ยวลอง มาเปรียบเทียบดูสักเล่มนึงเอาละครับผมตอนนี้ผมก็เอาหนังสือของวิบูลย์กิจนะครับมาเปรียบเทียบกันกับหนังสือของญี่ปุ่นนะครับก็ดูจากภายนอกก็ สีสันหน้าปกก็ นี่คือเล่มหนึ่งนะครับก็ ดูจะกินขาดอยู่พอสมควรนะครับ สำหรับการตีพิมพ์ เดี๋ยวมาเปิดดูข้างในกันนะครับนี่คือเราจะลองเปิดเล่มหนึ่งก่อนนะครับ นี่ครับผมเล่มหนึ่งก็ ถือว่าก็โอเคอยู่นะครับของวิบูลย์กิจ ก็ดูจะ คุณภาพกระดาษก็โอเคอยู่นะครับแต่ จะมีการติดมือนิดหน่อยนะครับความดำ เดี๋ยวลองมาเปิดเปรียบเทียบกันดูนะครับ <laughs> รีวิวมือเดียวจะยากหน่อยนะครับ นี่ครับผม ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ ความคมชัด ของเล่ม ดูของญี่ปุ่นจะสว่างกว่านะครับ ดูจะสว่างแล้วก็เห็นภาพอะไร คมชัดกว่านะครับ อันนี้จะดูสีเยอะญี่ปุ่นจะก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เหมือน ของไทยเราจะมืดไปหน่อย เดี๋ยวมาลองดู อันนี้คือคงจะเป็นเล่มแรก คงจะ ยังไม่เหมือน เดี๋ยวต้องดูเล่ม นี่คือเล่มล่าสุดนะครับ อาจจะมีสปอยอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ เปิดกันเทียบกันให้เห็นจะๆไปเลยนะครับ ดูเผินๆก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ของวิบูลย์กิจเราสีมันจะมืดๆทึบๆไปหน่อย โอเคก็คร่าวๆประมาณนี้กันนะ เดี๋ยวเรามาต่อที่ เล่มญี่ปุ่นกันต่อ มันสวยงามจริงๆครับ ภาพ ของเล่มญี่ปุ่น ต้นฉบับญี่ปุ่น ต่อเลยนะครับ ดูลายเส้นสิครับ มันสวยมากจริงๆนะครับ สำหรับภาพญี่ปุ่น ก็อาจจะมีสปอยอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ จะดูไปเรื่อยๆอย่างนี้กันแล้วกันนะครับ จะไม่ค่อยพูดอะไร ให้ทุกคนได้เห็น รูปเล่ม โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ รูปเล่ม 34นะครับโอเคครับผมก็มาต่อกันอีกเล่มนึงนะครับก็จะเป็นภาพต้นฉบับของตอนที่1กับตอนที่2นะครับของเล่มที่1นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นภาพร่างของ อาจารย์แกนะครับอาจารย์ฮาจิเมะอิซายามะนะครับว่า เป็นภาพร่าง ในตอนแรกนะครับ ก็จะเป็นลายเส้นแบบ ร่างของ ร่างภาพนะครับที่ ยังไม่ทำการตัดเส้นอะไร ก็จะบอกเป็นหน้าๆนะครับ จะได้เห็น ลายเส้นของอาจารย์ตอน ร่างโครงเรื่องนะครับร่างโครงสร้างว่า ทำยังไงนะครับเป็นตอนที่1ตอนที่2โอเคครับผมก็ ลองเปรียบเทียบความ หนังสือญี่ปุ่นก็เหมือนจะแคบกว่านะครับแคบกว่าของประเทศไทยนะครับแต่ เล่มจะดู เฉพาะเล่มนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับที่เล่มมันหนาเพราะมันเป็นเล่มสุดท้ายนะครับ ก็ ของไทยเราจะกว้างกว่าและยาวกว่านิดนึงนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและรับฟังกันทุกคนนะครับผม ขอขอบคุณครับ